ครับมาอยู่กับผม CJ Channel TH อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นะ เปิดว่าจะมี EP สุดท้ายของ Multiplayer ล่าสุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นการจากลานะ ก็เขาจะเป็นการจากลาจากการทัวร์ไทม์พาทัวร์เมืองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองเมโดฟารีเองนะอันนี้พอเข้ามาแล้วคุณจะเกิดประมาณตรงนั้นนะ ประมาณต้นไม้ตรงนี้ ไม่ก็ตรงแม่น้ำนะฮะ ซึ่งถ้าโดนเมืองมาตรงนี้นะครับคุณจะสามารถเปลี่ยนเป็น Survivor หรือ Creative ได้ตั้งไว้แล้วนะ มันไม่สามารถกดคีย์ได้นะไม่สามารถกด game mode อะไรได้นะ แต่คำสั่งพื้นฐานแล้วนะ นี่ก็เป็นแผนที่คร่าวๆนะ แผนที่ก็จะมีทั้งมี downtown Old Town train station หรืออะไรก็ตามนะ นี่อย่างเช่นอันนี้เป็นพอคาคานั่นก็เป็นพอคาคาที่ค่อนข้างใหญ่โตเหมือนกันนะมีกำแพงด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะ โบสถ์ของเราเองนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือโบสถ์นะ ก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะ คุณผู้ชมนะ ข้อตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ควรจะเป็นปราสาทนะครับแต่ก็ยังไม่ได้สร้างอีกทีนะ ก็นี้เขาไปฟาร์ม sugar cane ใหญ่โตนะคุณผู้ชมครับคนนี้กันใหญ่มากๆเลยนะ นี่ก็จะเป็น ป่าของคุณลบพ้นนี่นะ พอคุณลงมาเดี๋ยวก็จะมีถ้ำใต้ดินเขานะแล้วก็มีปราสาทใหญ่โตเลยแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นห้องกินข้าวของเขานะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้เอาไปกินข้าวตรงนี้หรอกเขากินที่ไหนก็ได้นะ ก็เป็นดาบนะผู้ชมเนาะที่ตัวคาถิรู้เลยครับว่ามาจากไหนนะ อันนี้ก็สามารถขึ้นลงลงตรงนี้ได้นะ เป็นที่สะดวกมากๆนะนี่สถานีรถไฟแล้วที่ผมใช้เวลาสร้างนานมากๆครับที่ผมก็เคยบอกไว้ในไลฟ์สดนะฮะ ใหญ่โตประมาณนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟินเทอร์พาร์เลอร์นะครับเวงเชงนั่นเองฮะ ที่แฟนคลับฝรั่งคนอื่นบอกให้ผมทราบนะมีกำแพงใหญ่โตและกำแพงเบโลฟาลีนี่เองนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทนะที่คุณลบพลเขามาสร้างไว้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้ผมทำในรอบในนอกรอบแล้วมันคือคลองนั่นเองนะเป็นคลองที่กำไม่ให้เบโลฟาลีไปเกาะนั่นเองครับที่คุณผู้ชมได้เห็นในแผนที่นะฮะ นี่เป็นทางรถไฟนะครับสายนี้ก็จะไปนู่นนะฮะไปไกลมาก มีท่าเรือนะฮะท่าเรือสองฝั่งนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวไปครับที่เราก็จะไปที่ซาวาเนียครับโอเคครับ
A few minutes later.
โอเคครับนี่คือสวาเนียนะสวาเนียไม่ได้มีอะไรมากครับเหมือนหมู่บ้านร้างหนึ่งนี่เองนะ ก็จะเป็นฟาร์มอะไรก็ดูนะคราวนี้เป็นตัวนี้ที่แทบไม่ได้ใช้เลยนะ เรือเป็นหลุมที่พวก pillager ที่เขาตกลงมาบ่อยๆนะก็ที่นี่ก็จะมีฟาร์มนะฟาร์มนี้ไว้สำหรับแบบ พวกฟาร์มเลดนะฟาร์ม pillager นะ ซึ่งมันไม่ได้อัตโนมัตินะต้องลากมาเองนะ ที่นี่ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมากมายฮะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากครับโอเคต่อไปที่เป็นนิวสวาเนียต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับระหว่างที่ไปนิวสวาเนียเนี่ยเราก็จะมีฟาร์มเหล็กนะฟาร์มเหล็กนี้มี2หอนะครับซึ่งสามารถ ผลิตได้ค่อนข้างเยอะนะ ผมเอาเหล็กไปเก็บหมดแล้วนะก็เลยไม่เห็นเลย ตอนนี้ก็คันใหญ่นะ ต่อไปโอเคต่อไปตรงนี้มีที่ราบนะครับเอาไว้สร้างในอนาคตแต่ก็ไม่ได้ใช้นะแต่ว่าจะปิดซีรีส์แล้วเองนะครับเพื่อไปถึง18ในอนาคตนะ โอเคตรงนี้ก็คือนิวสวาเนียเองซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เราใส่ใจบ้านที่สุดรองมาจากเบโลฟารีเองนะ มีทั้งฟาร์ม NPC นะฮะมีฟาร์ม NPC มี iron golem เพียบเลยครับที่พวกเราไม่ได้สร้างเองมันเกิดขึ้นเองนะตรงบ้านก็ไม่ได้มีอะไรมากตรงนี้ก็จะเป็นร้านพวกซื้อขายสมุดอะไรพวกนี้นะฮะ สมุดนะฮะ ขายของดีบ้างครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นฟาร์มใหญ่โตเลยนะ แล้วกลับไปที่เบโลฟรีนะเพื่อเป็นการปิดคลิปนะ โอเคนี่ก็คือบ้านหลังแรกของเรานะครับตอนไปปิดคลิปตรงนี้นะ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีเมืองหลายเมืองครับที่เราไม่ได้ไปเราไปแค่ตรงนี้เบโลฟารีนะฮะแล้วก็เอฟเซนอินดัสทรีคือโรงงานเหล็กเราซาวาเนียแล้วก็ที่ซาวาเนียนะซึ่งมีหลายที่ซึ่งที่เหลือเนี่ยผมไม่อยากไปเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะ เช่นเดียซาเบอร์เนี่ยมันก็มีแค่สถานีรถไฟนะเดียวเดียวที่เหมือนกันนะตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะนอกจากธงนะ เราเรียนพอร์ตมันเป็นแค่ท่าเรือครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ ตรงนี้มันไม่ใช่เมืองนะตรงนี้ก็เป็นแค่แบบจุดพักเฉยๆแต่เดสแต็กกับสุดเดสเทนเบิร์กเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะ พูดง่ายๆของนี้นะเป็นการจากลานะครับ บ้านหลังแรกของเรานะฮะ ทำไปแค่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ ลาก่อนครับ